สบายดีพี่น้อง <laughs> สบายดีพี่น้องหมดสุขทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้น้องคอนกับอีแม่มาหาหน่อไม้พี่น้องอยู่ป่า อีแม่เพิ่นกำลังขุดหน่อไม้ ให้พี่น้องไปเบิ่งว่าสิมีหรือบ่หน่อไม้กะหาอยู่ป่าพี่เด้อพี่น้อง <laughs> แม่
สบายดีพี่น้อง
เห็นอยู่บ่หน่อไม้
บ่เห็นเกิดบ่ลูก
หาพอได้
เด้อ มาหาหน่อไม้นำกันเด้อ
เติมกับตัวน้องคอนไปหาหั่นแหละพี่น้อง
หาหน่อไม้แล้วบ่มีของกิน
<laughs>
ย่างมากับลูกเพื่อฮอดพี่กับพ่อแห้งเลย มาฮอดพี่ก็เหงาแล้วแม่
นี่แบบหน่อไม้แม่
โอ้ นี่เด้หน่อไม้เนาะ
หลายอยู่เด้
พี่น้อง นี่ แต่เหี่ยวมัน หน่อมันยังบ่เห็น ยังบ่เกิดเนาะ มันยาวเลย
พอได้เติมกับตัวน้องคอนไปหากับหมู่พี่น้อง
เอาบ้องมันหักหลุมนะ หักหลุมไปเด้อ ตัวใดบ่แก่หักมาตัวใดสอง มีสองสามอันขึ้น หน่อไม้ก็เมื่อฝนตกเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเนาะ มันบ่ออก เฮือนก็บ่ป่งพี่น้องเอ้ย ป่งก็กินนำ ป่งกินนำบ่ทันเนาะ ป่งนำบ่ทัน แกงหน่อไม้กินซุมื้อก็ได้พี่น้อง
แซ่บของมัก
มักเลยแกงหน่อไม้นี่ เมื่อวานมื้อซืนนี่บ่สิเจ้าไปหาก็บ่ได้เนาะ
ได้หน่อยเดียว
เจ้าหานะ
ฮะ
หน่อไม้ไร่ที่เจ้าไปหานะ
ได้บ่หลายนะ คนหาหมดเลย
คนหาอยู่บ่
มีแต่ตอเก่ามันเขาหักค่ะ
หน่อไม้ไร่ช่วงนี้ยังบ่ได้ออกดอก มีแต่อันคนไฟไหม้นะ เอาล่ะ จะลองไปสิปอก เอาพาปอก
เข้าบ่ได้พี่น้อง หกอันนี้ <laughs> ว่าสิเข้าไปเอาตัวนี้ เดี๋ยวอีแม่เอานะพี่น้อง ใหญ่เติบ
ตัวนั้นละแล้ว
เอาแล้ว
เอา แล้วทำไมไม่กิน เอาก็หักเอาแล้วบอก
หักเอาแล้ว ใหญ่เติบพี่น้อง
จะมาอีกสองเอาบ้องมัน มันบ่ได้แล้วตัวนี้ งามมันน่ะ บ่ได้สูงจักอี้ มีแต่น้ำหมอกซื่อๆ
คันฝนตกคือสิโป่งอยู่ดอกนะแม่เนาะ
ฝนตกพอได้กินอยู่ดอกอัน หาหน่อไม้ แคมป่าช้าเด้อพี่น้อง เสียอยู่แล้วมาแต่เช้าโพด สนาม แกะเอาบ้องก่อนเด้อ
ผักขมิ้น ก็ใหญ่อยู่พี่น้อง <laughs> กว่าโตสุหาไปหาอยู่ดอกอันนี้
ที่จะไปหามันแก่ ผักเองก็เอาเบิด ผักกระโดน จิหล่อ ขุดมานำทาง เด้อ ปอกหน่อไม้นำกันแต่เช้าเด้อ ปอกพร้อมมันยาวโพด
มันยาวโพด ใส่คุบ่ได้
ใส่คุเอาพี่น้อง กระต่าน้องคอนเพิ่นก็ไปปะอยู่ เพิ่นอันนั้นพู้น หน้าสระผู้บ่ได้เอามา โอ้ พี่น้อง หาหน่อไม้แกงตอนเที่ยง มาแต่เช้า มาสวย พะยันคนหาก่อน บ่ได้กินข้าวเช้าเทื่อเด้นี่
ตื่นอาบน้ำสวยหน้าแล้วก็มาเลยพี่น้อง ข้าวก็ค้างไว้ให้อากางเพิ่นเบิ่ง
เพาะอยู่เฮือน อันนี้เอาบ้องซื่อๆ น้อยๆ ก็เอาพี่น้องเอ้ย <laughs> ยันบ่พอกิน กอหน่อไม้บ่หลายอยู่แถวนี้หั่นเนาะ
แม่น
แต่กอหน่อไม้น้อย
ว่าสิมาขุดจิหล่อแถวนี้พี่น้อง แต่ไฮ่นาเพิ่นไถแหละ <laughs> ถ้าเพิ่นบ่ไถนะขุดน่ะได้หลายอยู่
ก็ขุด บ่อนใดที่บ่ได้ไถก็ขุด บ่ได้แกงใส่หน่อไม้ เด้ ได้หลายเติบอยู่เด้ ครัวเฮาก็บ่ได้ใหญ่ ไปอยู่ไอ้กุ้งเนาะ
ไข่กุ้งมาได้มื้อนี้เนาะ
แกงกินตอนเที่ยง
น้องอานนท์เพิ่นก็มาเล่นนำย่าคู่มื้อพี่น้อง
มาคู่มื้อ อยากไปเบิ่งดินลูกก็บ่ได้ไป ดุดแล้วแล้วละว่าละ
แล้วแล้ว
ย่างเซาเมื่อยมากพี่น้อง เพื่อสิฮอดพี้กะ ยังวินๆ หัววิน วินเวียนอยู่
วิน แต่ก็ไคแน่กว่าเก่า นี่พี่น้อง
หลายเติบได้พี่น้อง ได้กินอยู่ดอกตอนเที่ยง
มากินนำกันเด้อพี่น้องตอนเที่ยง
ใส่เสียมนี่
เสียมแม่นเจ้าขับพุ่นละ เออเด้
ไปบัดนี้ก็แหละ หาเข้าไปแหละ แคมปราสาทเด้อพี่น้อง ข้ามไปตัวนี้กับปราสาทเลย ติดๆ กัน
ข้ามไปตัวนี้กับปราสาท
คอยปากย่านเพิ่นตื่น ย่านอยู่
แม่เพิ่นขุดหน่อไม้พี่น้อง
หน่อไม้บงเด้อพี่น้อง หน่อบ่ใหญ่ หน่อไม้บงเป็นแหนง เป็นแหนงน้อยๆ นี่เด้
แต่แซ่บนะแม่เนาะ หน่อไม้นี่
ต่อมันอันนั้นมาแหละ ก็เจ้าเอาสับเอาแล้ว อันนั้นมันบงใหม่ เป็นหน่อไม้บงเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เด้อ
พี่เด้อ เห็นบ่พี่น้อง เด้อ ได้กินแต่แลงวันนี้แล้ว หน่อมันเอาบ่ทันเพิ่นดอก
เออ ชีวิตประจำวันชาวไร่ชาวนาเฮาพี่น้องเอ้ย บ่หาก็บ่ได้กิน ช่วงโควิด ไปไสก็บ่ได้ หาเงินหาคำก็บ่เป็นเลย ขายเครื่องขายหยังแล้ว ต้องหาอยู่หากินเอา ตั๊กแตนเนาะ บ่ได้ไปก้านเนาะ ตั๊กแตนก็ไปก้านก็ได้อยู่เด้
ได้
พอได้อยู่ พอได้กิน อยากกินซี้นกินหยังก็เหิงๆ ซื้อกินเด้อ
ช่วงนี้กำลังช็อต
เด้อละ น้อยๆ นี่เด้อละ
ฮะ
นี่กินเลยนะ
บ่มี เพิ่นสับเอาหมดแล้วพี่น้องเอ้ย หลายคนได้มาหาแถวนี้กะ ใช่
ถ่ายให้ FC เบิ่ง นี่
โอ้ นี่
เด้อพี่น้อง นี่ นี่เด้อ นี่เด้อ
ขาวๆ อยู่พี่น้อง
ขาวๆ เห็นบ่
เห็น
ไปใกล้โลดเลย นี่ เห็นบ่พี่น้องเด้ หากระปง พอได้แกงอยู่ดอกมื้อนี้ มาเด้อ มาสับหน่อไม้นำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ນ້ອຍໆ ໜໍ່ໄມ້ບົງບໍ່ໃຫຍ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ ສ່ຳນີ້.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ຢາກພາໄປໄກ ໄປແຖວໜ້ານັ້ນພຸ້ນກະຍ່າງບໍ່ຮອດພີ່ນ້ອງ ມັນໄກ.
ອີ່ແມ່ເພິ່ນຍັງເປັນເມື່ອຍຢູ່. ອັນນີ້ກະຢູ່ຕີນບ້ານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ກະໃກ້ເຮືອນນ້ອງຄອນ. ແມ່ນ ຟ້າວຫາຟ້າວເມືອພີ່ນ້ອງ ຈັກໜ້ອຍຢ້ານນ້ອງອານົນເພິ່ນມາອີກ <laughs> ມາເອົາເພິ່ນ. ດຽວນີ້ເພິ່ນມາຫຼິ້ນຢູ່ພີ້ຄູ່ມື້ເດ້. ນ້ອງຄອນຊິຂຶ້ນມາຫາຢູ່ພີ້. ເຫັນແຕ່ຕາມັນພີ່ນ້ອງ. ຫົກອີ່ຫຼີ. ຫາຕາມຫ້ວຍແຖວປ່ານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ <laughs> ຕາມຫ້ວຍຕາມຮ່ອງ. ອີ່ແມ່ເພິ່ນເຂົ້າໄປຫາຢູ່ໃນພຸ້ນ. ຫົກອີ່ຫຼີ ເຂົ້າມາຢູ່ໃນພີ້ເດີພີ່ນ້ອງ <laughs> ມຸດເຂົ້າມາຫົກ.
ໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ປ່າຊ້າກັບປ່າຊ້າແຄມທາງເນາະ ໄດ້ຍິນສຽງລົດແລ້ວກໍບໍ່ຢ້ານປານໃດ.
ສຸມຢູ່ ເປັນຕາຢາກອອກຢູ່ໃດ໋. ໜໍ່ໄມ້ກໍຄືຊິອອກຢູ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະດິນມັນກໍຊຸ່ມຢູ່. ນ້ອງຄອນເຂົ້າມາຢູ່ໃນໜາມພີ່ນ້ອງ ປ່າໜາມ.
ພຸ້ນໄດ້ພຸ້ນລະ.
ຮະ?
ພຸ້ນ ຮອດແລ້ວ
ຮອດແລ້ວ. ໄດ້ຫຼາຍຕົວນີ້. ບໍ່ມີ.
ຕົວນັ້ນໄດ້ບໍ່ລະ?
ໄດ້ຫຼາຍອັນດຽວ.
ໄດ້ອັນໜຶ່ງ.
ເອົາໄປຫາຕົວໃໝ່. ຫົກເກີນຢູ່ນີ້.
ຫົກ ຫົກພີ່ນ້ອງ. ໂອ້
ນ້ຳເກາະຫົວກະດຶກ. ເຂົ້າໄປນີ້ກະທາງປ່າຊ້າພີ່ນ້ອງ.
ຂຸດຈິຫຼໍ່ເມືອນຳເດີພີ່ນ້ອງ ຊິກັບແລ້ວໄດ໋ນີ້. ຫາໜໍ່ໄມ້ກະສຸດແຫຼະ ກໍບໍ່ເຫັນໄດ້ຫຼາຍ ໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໂອ້ ນ້ອງຄອນກໍຂຸດຈິຫຼໍ່ເມືອນຳເດີເດ້ ຂຸດຈິຫຼໍ່ເມືອໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້. ເບິ່ງລູກ ຕົວໃຫຍ່ເຕີບບໍ່? ໂອ້ ໃຫຍ່ເຕີບເນາະ
ໃຫຍ່ເຕີບ.
ຂຸດຈິຫຼໍ່ເມືອໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ.
ແຕ່ຂຸດເມື່ອກີ້ນີ້
ເດ້ ໄດ້ຫຼາຍໂຕຢູ່ໄດ໋. ໜໍ່ໄມ້ກະໄດ້ບໍ່ຫຼາຍປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍພໍແກງຢູ່ດອກເນາະ ໄດ້ຫຼາຍເຕີບ ທັງຜັກທັງຫຍັງພີ່ນ້ອງ ຈິຫຼໍ່ຂຸດໃສ່ກັນ. ເມືອປອກເບິ່ງ ຖ້າໄດ້ບໍ່ຫຼາຍກໍເມືອຂຸດເອົາຢູ່ເຮືອນແດ່ ຕາແມ່ນຫຍັງມັນ. ນ້ອງຄອນກໍຫາຂຸດຈິຫຼໍ່ ພໍໄດ້ໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງໃນບ່ອນມາຫາໜໍ່ໄມ້ກະຫົກເຫື່ອແທ້ໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັນຍາກາດຍາມເຊົ້າພີ່ນ້ອງ <laughs> ເບິ່ງນຳກັນເດີ ແຄມປ່າຊ້າ. <laughs> ທາງຫຼັງໆນີ້ກະ ທາງຂ້າງນີ້ກະເປັນທາງ ເປັນທາງເລກ 9 ເນາະ. ລົດກໍຍັງບໍ່ເຫັນແລ່ນເນາະ. ຊ່ວງນີ້ກໍລົດກໍບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າໂຄວິດເພິ່ນປິດເດ້ ລົດໂດຍສານນີ້ກໍບໍ່ໃຫ້ແລ່ນ ມີແຕ່ລົດແຖວເຂດເມືອງເຮົາ. ຖ້າບໍ່ຈຳເປັນເພິ່ນກໍຊິບໍ່ໃຫ້ແລ່ນໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ຕ້ອງໄດ້ຂໍໜັງສືຈາກພໍ່ບ້ານ.
ລົດໂດຍສານເພິ່ນກໍໃຫ້ແລ່ນແຕ່ຄົນ
ເມືອງຕໍ່ເມືອງ ບ້ານຕໍ່ບ້ານເນາະ. ກໍໄດ້ກັກໂຕກັນແມ່ນບໍ່? ຕ້ອງໄດ້ກວດບໍ່ລະ?
ກວດ.
ລົດກໍບໍ່ຄ່ອຍຫຼາຍແລ້ວດຽວນີ້
ບໍ່ໃສ່
ກໍເບົາຫູແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ສ່ວນຫຼາຍກະມີແຕ່ຄົນແຖວບ້ານເຮົານີ້ແຫຼະເນາະ ແລ່ນກັບລົດບັນທຸກເຄື່ອງໄປໄກເດ້ ໄດ້ແລ່ນໂຕນີ້. ລົດໂດຍສານແລ້ວບໍ່ຄ່ອຍແລ່ນແລ້ວ. ໄດ້ອີກເດ້ ນ້ອງຄອນໄດ້ອີກເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ໂຕນ້ອຍ
ໂຕນ້ອຍບໍ່ລູກ?
ນ້ອຍ.
ພໍໄດ້ໃສ່ແກງໜໍ່ໄມ້ຕື່ມກັນ. ຈັກໜ້ອຍກໍເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢ້ານຫຼານມາ ຢ້ານນ້ອງອານົນມາເນາະ. ວ່າເພິ່ນເຄີຍມາຕອນເຊົ້າເດ້ ພໍ່ຊິມາເບິ່ງໄມ້ວົງກົບເດ້ ສັ່ງໄມ້ວົງກົບມາແລ້ວ ພໍ່ເອົາມາໄວ້ຢູ່ເຮືອນແຕ່ເຊົ້ານີ້ແລ້ວ ແຕ່ຄືນນີ້ເນາະ ແກ່ມາເນາະ.
ຄືນນີ້
ເພິ່ນກໍຊິໄປໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເຮັດວົງກົບວົງຫຍັງໃຫ້ຫັ້ນແຫຼະ. ເອົາ ເຮົາຂຸດຈັກໜ້ອຍກໍເມືອລູກເອີຍ. ໄດ້ອີກໄດ້ພີ່ນ້ອງ ເອົາຈຸ້ມຢູ່ໃນນີ້ແຫຼະນີ້. <laughs> ໄດ້ອີກແລ້ວ ຮອດລະ 10 ໂຕເນາະ.
ແລ້ວ
ໂຕຍັງນ້ອຍ
ໂຕຍັງນ້ອຍໆ
ກໍພໍດີແຫຼະ. ຢູ່ເຮືອນນະ ແມ່ນະມັກກິນແກງໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງ ມັກຄູ່ຄົນລູກ. ນີ້ກະກົກ ອັນນີ້ກົກຜັກກະໂດນ ຜັກກະໂດນພີ່ນ້ອງ ຜັກກະໂດນ ຍອດມັນກະຍັງອ່ອນໆຫຼາຍໄດ໋ ຍອດນີ້. ກະແມງອັນນັ້ນກິນເນາະ ແມງກີນູນເນາະ ກິນນັ້ນລະ. ຍອດອ່ອນໆ ກິນກັບລາບປາຊົງຊິແຊບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາພາພີ່ນ້ອງເບິ່ງນຳກັນເດີ ຜັກກະໂດນ ຜັກກະໂດນບ້ານເຮົາເດີ. ນີ້ໆໆ ແມງກີນູນມາກິນກາງຄືນແມ່ນຫຍັງນີ້. ຜັກກະໂດນບ້ານເຮົາ ມາກິນກັບລາບປາ ປົ່ນປາກະແຊບເດີພີ່ນ້ອງ. ກັບເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກັບໄປໄດ້ກັບລູກສາວ ພາກັນຍ່າງກັບແລ້ວ <laughs> ຢາກກິນເຂົ້າແຫຼະ. ປູ້ ກົກຕານເນາະ ໂອ້ ໝາກຕານລະ
ເປັນຕົວຢ່າງເນາະ.
ຂຶ້ນມາແມ່ລະ
ຂຶ້ນມາເປັນດາວ.
ໝາກຕານນີ້ພໍດີກິນເດ້ນີ້. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງໝາກຕານພຸ້ນ ໝາກຕານເຂົາ ແມ່ນໝາກຕານເຮົາ. <laughs> ເລາະເມືອ ເລາະເມືອເດີພີ່ນ້ອງ. ໄຮ່ນາເພິ່ນກະໄຖຫຼາຍແລ້ວພຸ້ນ ໄຖໄວ້ແລ້ວ. ອັນນີ້ເປັນດິນຊາຍເນາະ ໂຕນີ້ເນາະ ໄຖກະງ່າຍ. ຄືນາທີ່ເຮົາໄດ້ເປັນດິນດາກ.
ນາທີ່ເຮົາກໍຍັງບໍ່ທັນຫວ່ານກ້າ
ຍັງແລ້ວ
ຝົນຍັງບໍ່ທັນຕົກ.
ຕໍເຟືອງຍັງສະຫຼຸສັບລາບຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລົດໄຖກໍຍັງບໍ່ໄດ້ດີຢູ່.
ຊິໄດ້ເອົາຄວາຍໄຖແລ້ວປີນີ້.
ເອີ ໃຫ້ນ້ອງຄອນແລະໄຖແກ່ຄວາຍແລ້ວກໍພໍ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງ ທາງເມືອ ຍ່າງເມືອນຳປ່ານີ້ແຫຼະ.
ນີ້ເປັນກົກຕິ້ວ ກົກອັນນັ້ນເນາະ ກົກຜັກຕ້າວນັ້ນລະ. ພີ່ນ້ອງຍ່າງເມືອນຳກັນເດີ. ເມືອຢູ່ໃສລະກໍນັ່ງເຊົາຢູ່ຫັ້ນ. ກົກຜັກຕ້າວຫຼາຍເນາະ. ຫຼາຍມື້ຫຼາຍເວັນແລ້ວບໍ່ໄດ້ໄປເຂົ້າຄລິບນຳລູກພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ພາລູກໄປຫັ້ນໄປນີ້ ຢູ່ເຮືອນເມື່ອຍ ເຊົາໄຂ້ແລ້ວກໍເປັນເມື່ອຍນຳ. ຄົນຕຸ້ຍເນາະ ຕ້ອງສົ່ງຂຶ້ນດຸ <laughs> ກໍເລີຍເປັນແມ່ເຖົ້າເຝົ້າເຮືອນແຫຼະ ເອົານ້ອງເອົານົນຢູ່ເຮືອນແຫຼະ <laughs> ໄປໃສກໍບໍ່ໄດ້. ວ່າຈະພາລູກໄປຫຼິ້ນຢູ່ດ່ານເນາະລະ ຢູ່ພູກໍບໍ່ໄດ້ໄປ ເພິ່ນປິດອັນນັ້ນເນາະ ປິດບ້ານເດ້ ບ້ານຕໍ່ບ້ານເພິ່ນປິດ ໄປທາງໄກ ເດີນທາງໄກເພິ່ນກໍບໍ່ໃຫ້ໄປ. ວ່າຈະພາພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງຫຼາຍອັນຫຼາຍຢ່າງແລ້ວເນາະ ຢູ່ພຸ້ນເນາະ ຄັກແລ້ວເນາະນາງ. ພໍ່ເຈົ້າເລົ່າ ພໍ່ເລົ່າເລື່ອງໃຫ້ຟັງ ພໍ່ວ່າຈະພາໄປ ມີບ່ອນຮອຍຕີນພະບາດ ນາງສີດາ ແມ່ນຫຍັງກໍມີແຫຼະເນາະ. ຍ່າງເມືອນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ ບຸປ່າບຸດົງເມືອ ໂອ້ນ. ອ້າວ ຖ້າຜິດພາດປະການໃດ ເວົ້າອັນໃດຜິດໄປ ຜິດພາດປະການໃດ ກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ລູກສາວຖ່າຍໄປກໍຈັກເວົ້າເປັນບໍ່ເປັນແດ່ ໄປຖ່າຍກັບໝູ່ສ່ວນຫຼາຍອ້າຍ. ຖ້າຜິດອັນໃດກໍຕິຊົມໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງ FC ໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ. ຍ່າງກັບເດີ ເດີ ມາກິນແກງໜໍ່ໄມ້ຕອນທ່ຽງນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ. ພໍແຮງຍ່າງເມືອ ແຄມປ່າຊ້າ <laughs> ຂໍຍ່າງ ຍ່າງແຮງກໍຢ້ານເພິ່ນຕື່ນ ຢ້ານຢູ່ ສຽວໆຢູ່ກັບນ້ອງຄອນ.
ພີ່ນ້ອງກະຍ່າງກັບແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໜໍ່ໄມ້ກະໄດ້ພໍແກງເລີຍ.
ໄດ້ຫຼາຍເຕີບເລີຍພີ່ນ້ອງ. <laughs> ບໍ່ພໍກໍມາສັບເອົາຢູ່ເຮືອນ
ແກງກິນຕອນເພນພີ່ນ້ອງ.
ຢູ່ເຮືອນກໍມັນບໍ່ຫຼາຍ ມັນເປັນອັນສັ້ນໆ ສັ້ນໆ ມີແຕ່ສ່ຳນີ້ແຫຼະ ແພງໃຫ້ຍາວ ອັນນີ້ບໍ່ພໍກິນກໍມາສັບເອົາຢູ່ເຮືອນໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ໄປໄກຫຼາຍແມ່ກໍເມື່ອຍ ກໍສຸດຄືກັນເນາະ ສຸດກໍໜໍ່ໄມ້ເນາະ.
ເພື່ອຊິຮອດເຮືອນກໍພີ່ນ້ອງເມື່ອຍແລ້ວ.
ແມ່ເມື່ອຍແລ້ວ ຍ່າງໄກຫຼາຍກໍບໍ່ໄດ້.
ກະຄລິບນີ້ນ້ອງຄອນກະຂໍລາໄປກ່ອນເດີຈ້າ. ຝາກຊ່ອງນ້ອງຄອນສະຫວັນ K3 ແດ່ເດີຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ຝາກລູກສາວເດີພີ່ນ້ອງ ຕິດຕາມລູກສາວ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ລູກສາວແດ່ເດີ. ຜິດພາດອັນໃດ ຫຼືເວົ້າອັນໃດຜິດ ເຮັດອັນໃດຜິດ ກໍຕິຊົມໄດ້ເດີ. ລູກເຮັດອັນໃດຜິດກໍແນະນຳເອົາເດີ. ຝາກລູກສາວດ້ວຍນະຈ້າພີ່ນ້ອງ.
ບາຍບາຍ.